มีใครยอมรับบ้างไหมคะว่าตัวเองนั้นเป็นคนที่คิดมากคนหนึ่งนะคะ หยุดคิดไม่ได้ฟุ้งซ่าน แล้วก็ไม่ได้จดจ่ออยู่กับปัจจุบัน วันนี้ค่ะเรามีเทคนิคดีๆจากหนังสือเล่มนี้ค่ะ คิดน้อยลงบ้างก็ดีนะ ให้เราได้หยิบไปใช้ในยามที่อารมณ์ของเรากำลังเข้าสู่วิกฤตค่ะ เล่มนี้นะคะ แปลไปแล้วกว่า สามสิบเก้า ภาษา และก็ขายดีกว่า หนึ่ง ล้านเล่มทั่วโลกค่ะ เดี๋ยวเรามาดูตัวอย่างเทคนิคง่ายๆที่จะช่วยให้เราคลายกังวลในทุกสถานการณ์นะคะ เทคนิคแรกนะคะ ใช้หลักการ สี่ เอ ค่ะ ที่ประกอบไปด้วย avoid หลีกเลี่ยง alter ปรับเปลี่ยน accept ยอมรับ และ adapt ปรับตัวค่ะ อ่ะ เทคนิคที่สองนะคะ การจดบันทึกประจำวันหรือเขียนไดอารี่ความคิดค่ะ ซึ่งมันจะเกี่ยวกับเรื่องที่ทำให้เราเครียดนะคะ จากนั้นเมื่อเราเขียนแล้วเนี่ยก็ให้เราเผาค่ะ หรือถ้าไม่สะดวกที่จะเผาเนี่ยก็ขยำแล้วก็โยนทิ้งไปนะคะเทคนิคที่สามค่ะ การใช้เทคนิคดึงสติ ห้า สี่ สาม สอง หนึ่ง ค่ะ โดยเฉพาะกับเวลาที่เราตื่นตระหนกมากกว่าปกตินะคะ วิธีการก็คือให้มองหา ห้า สิ่งรอบตัวที่เรามองเห็นได้ สี่ สิ่งที่เราจับต้องได้ สาม สิ่งที่เราได้กลิ่น สอง สิ่งที่เราได้ยิน และ หนึ่ง สิ่งที่เรารับรสได้นะคะเทคนิคที่สี่ค่ะ ในกรณีที่เรามีความวิตกกังวลแล้วก็คิดมากนะคะ เพราะว่าชีวิตของเราเนี่ยมันท่วมท้นไปด้วยสิ่งที่ต้องทำนะคะ เขาบอกว่าวิธีการที่จะจัดการในเรื่องนี้ก็คือให้เราทำ to do list นะคะ หรือไม่ก็จัดลำดับความสำคัญของงาน การแบ่งเป้าหมายใหญ่ออกเป็นเป้าหมายย่อย สิ่งเหล่านี้ก็จะช่วยให้เราจัดการเวลาได้ดียิ่งขึ้นนะคะเทคนิคที่ห้าค่ะ การใช้วิธีผ่อนคลายร่างกายหรือกล้ามเนื้อเพื่อนำไปสู่การผ่อนคลายทางจิตใจนะคะ โดยเริ่มจากการนั่งในท่าที่สบายค่ะ แล้วเราก็ค่อยๆเกร็งกล้ามเนื้อทีละส่วนนะคะ จะไล่จากศีรษะไปสู่ปลายเท้า หรือจะจากปลายเท้าขึ้นมายังศีรษะก็ได้นะคะ จากนั้นเนี่ยค่อยผ่อนคลายทีละส่วนค่ะ แล้วเราก็จะรู้สึกสบายตัวสบายใจยิ่งขึ้น ลองทำดูนะคะ นี่ก็คือตัวอย่าง ห้า เทคนิคจากทั้งหมด ยี่สิบสาม เทคนิคที่มีอยู่ในเล่มนี้ รับรองนะคะว่าถ้าได้อ่านเนี่ยแล้วหยิบไปใช้อย่างจริงจังจะแค่ หนึ่ง หรือ สอง วิธีเนี่ยเราก็จะสามารถหลุดพ้นจากวังวนของคนคิดมากไม่ช้าก็เร็วค่ะ ขึ้นอยู่กับว่าเราทำจริงจังแค่ไหนเท่านั้นเองค่ะ